ต่อไปจะเป็นการอัดวิดีโอ PVP นะครับ หลังจากที่ลอง test วิดีโอมา ฝ่ายตรงข้ามมี Phoenix Ghost Rider แล้วก็ Agent นะครับ Agent ถือ Quantum Jumper หลาเลยครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ น่าจะผ่านไปได้นะครับ เราจะทำการบุกเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องรอครับ นั่งคิดอยู่ครับว่าจะลุกหรือจะรับดีครับ น่าโอเคครับ กัปตันอเมริกานะครับ เดี๋ยวต้องดูกันครับ ว่ากัปตันอเมริกาจะทำอะไรดีครับ ต่อไปเป็น turn ของกัปตันครับ Agent มี protect ครับ กัปตันอย่าหาเรื่องเลยครับ กัปตันอยู่เฉยๆดีกว่าครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปจะเป็น Ghost Rider แล้ว Ghost Rider นะครับ ไอ้ Ghost Rider ของเรานะครับ ออกด้วยท่าหากินไปก่อนครับ แล้วก็เล็งที่ Agent ฝ่ายตรงข้ามครับ Agent ฝ่ายตรงข้ามนี่ถ้าไม่มีเทคนิคพิเศษซ่อนอยู่ดับแน่นอนครับ ถ้าไม่มีไม้เด็ดไม้ดังอะไรซ่อนอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ยังเหนียวครับ แต่ก็ตายแล้วครับ ถือว่าตายแล้วครับ เพราะเดี๋ยวถึง turn เขา เขาจะตายทันทีครับ นะครับ บ้า ยังมี rebirth ของฟีนิกซ์ช่วยไว้นะครับ เพราะถ้ามาแบบนี้ตายแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็น turn ของฟีนิกซ์ครับ ฟีนิกซ์จะทำอะไรครับ ผมก็ไม่ค่อยได้สู้กับฟีนิกซ์มากมายเท่าไหร่ครับไมลิงครับ เอาตัวเองเป็นโล่ครับใบบังคับ ผมก็ไม่ค่อยทราบ ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ skill ของฟีนิกซ์เท่าไหร่ครับ แต่เป็นตัวหนึ่งที่ว่าไม่มีไม่น่าหนักใจเท่าไหร่ครับ เมื่อเจอครับ เราก็จะบุกเต็มตัวเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรแล้วครับ เพราะเราได้เปรียบอยู่ครับ โอเคครับ หน้าด้านครับ ต้องซ้ำครับ เรียบร้อยครับ เหลือโค้ชครับ สามหนึ่งครับ ถือว่าเกมนี้ เกมนี้เป็นของเราแล้วครับ เราไม่อยากคุยครับ น่า เขานั่นครับ ต่อยแม่งก่อนเลยครับ ต่อยมันก่อนเลยครับ ขอโทษครับ พูดขอโทษนะครับ ที่พูดคำหยาบครับ วาจาใดล่วงเกินผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วยครับ